สวัสดีครับพบกับพวกเรา Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราจะมาเล่นบนเตียง
เย้
วันนี้มากับ deck อะไรครับปั้น
เด็กอะไรเด็กเหรอ
เออ
คือตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรหรอก
เออ
มันเป็น deck อ่าจู่โจมต่อเนื่อง
เออ
แต่พอแต่งมาเนี่ยมันเป็นวาชโมใช่ไหม
เออ
มันเหมือน deck อังกอร์ deck ย่างไก่ไงไม่รู้พอ deck ที่ผมเล่นมันเป็น deck บาชโมแล้วมันมีเวลเดอร์
เออ
มีเตาเผามีจี้ไฟผมรู้สึกว่าผมมองมันเป็นช่างเชื่อมกับเตาเผาไม่ได้อีกต่อไป
เออ
มันกลายเป็น deck ปิ้งไก่ไปแล้ว
เด็กปิ้งไก่ก็คือแต่ชุดหน้าจะสมบูรณ์ขึ้นนะ
เออ ทำไมอ่ะ
มีเซราโอล่า
อ๋อพี่เสือ
อังกอร์ไงขนาดชื่อชุดเหมือนเอ่ออะไรอะไรหนังอาฉลองเลย
อ่า
สองยอดนักสู้เออเหมือนเดะอ่ะโอเคมาอ่ะมา
จริงๆ เออ
ยิงฉุบ เออโอเค
แพ้อีกแล้วอ่ะ
เริ่มก่อน
แพ้อีกแล้วอ่ะ
เริ่มก่อนนี่คือศึกของจู่โจมต่อเนื่อง
ใช่
บวกกัน
รอบที่แล้วผมโชว์จู่โจมต่อเนื่องนี่เป็นโดราเพาไปหนึ่งทีรอบนี้มันจะมีแต่ไก่
อ่า อ่า ถ้าบอก ถ้าในชีวิตจริงกับตอนนี้สู้กันมันจะยังไงวะ
นึกภาพแบบดูดูไว้เนี่ยโจโจ้อะ
เออเออใช่
ดูวะ หมัดเดียวแล้วประมาณเรื่องอะไรวะไซตามะ
เทเลมาเทเลมา
วันพันช์แมน
เออ มาแล้วเว้ย
อ๋อผมจบเพิ่มหนึ่งนะ
ครับผม
ใครเริ่มก่อน
พี่หนึ่งเริ่มก่อนไงพี่หนึ่งพี่หนึ่งเลือกเริ่มก่อน
โอเค เก็บใบเรียบร้อยครบแล้วจั่วเพิ่มแล้ว
อืมโอเค
เบิดเลย
อ่ะเปิดแงะ อ่ะพอเทิร์น
ตอนนี้โอ้โหหมีสองเลยเหรอ
เทิร์นจัวครับผม
โหดจัดโหดจัดเลย
โดนแน่โดนแน่ติดจี้ไปดิ
เกินไป
ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผ่านเงย
อะไรอะ
อืม
จั่ว
อ่ะ
คิดก่อนเล่นไง
แม่งเอ้ยไม่ได้ลงไม่ได้ลงปลาหมึกทำไงดีหนา
ปิงปองทิ้งโปเกเกีย
ครับ
วาชาโม
อ่า
เดี๋ยวนึงนะ
ไม่ขอคิดก่อนคิดเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ยต้องคิดแล้วเนี่ย อืม
เอาไปเลย
อืม
เด็กใบเนี้ยผมชอบส่วนตัว
อืม
แอนบอม
เฮ้ยเจนบอม
วิกบอยอีกทีหนึ่งทิ้ง
ใส่ด้วยวะ
บาชาโมใหญ่
อ่าโอเค
ทิ้งไก่แบบไก่ทั้งตัวอันนี้ไก่ครึ่งตัว
อ๋อ
ราคาจะต่างกันหน่อย
อ๋อเหมือนแบบไอเนี้ยไก่ห้าดาว
อ่า
อ่าเมื่อกี้ทิ้งตัว
อันนี้ไก่ทั้งตัว
อ่าร้อยเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ
อ่า
อันนี้ไก่ครึ่งตัวหกสิบบาท
อ่าไปกันใหญ่แล้วพูดเลย
<laughs> ขึ้นอยู่ว่าจะกินแบบไหน
เอา โคแบทโจทย์สีน้ำมือเดี๋ยวไป
โอเคโคแบ็กอ่ะเหี้ยเอ้ยนี่มาอีก
สาม
โควิดมาอีก
อ่าบาชาโม
เออ
เวลเดอร์ครับ
ครับ มึงจะบ้าไงเนี่ย
อ่า ตัดอย่างเดียวนะตอนเนี้ย จั่วสาม
เฮ้ยขาดสลับ
สอง
เฮ้ย
เฮ้ยโชคดีไป
เฮ้ย
เฮ้ยเรายังมีนี่
เฮ้ย
เราจะทำการจั่วให้ได้ครบใบ ให้ครบเกียร์เปิดเล่นไป
เฮ้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวไม่มีให้หยิบด้วยเว้ย
อืม
โอเค
ชิบหายแล้ว แม่งตีได้เลยเนี่ย
โหถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นวิทาลิตี้แบนนะ
อืม
เรียบร้อยคุณบอทิ้งตัวอะไรวะมาชาโด
อ่า
ลืม หา
หาอะไร หาอะไรมาวาง
พื้นฐานเอาตัวหนึ่งตัวไหนดี
อืม ตัวอะไรพูดมาเดี๋ยวนี้ตัวอะไร
เผื่อขึ้นไม่ได้
อืม
โหแป๊บเดียวเป็นเต็มแล้ว
อะไรวะต่างจากพี่ มึงเสียบจี้ผ่านเดินเลยอะไรวะเนี่ย
สเตเดียม
เอ้ย
เอ่อหมดหมดแล้วอ่ะเตรียมตัวย่างไก่โจสาม
เตรียมย่างไก่ เออ
จ้าโอ้ไม่มา เฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ยรอดรอดไปนะ
เงิน เงินเงินเงิน
รอดไปนะ
เงินเงินเงิน
ผ่าน
จึ๊บ
โอ
อุ้ยพิษบอลมาเว้ย
้ อดตีเลยอ่ะ
อืม อ่าพิษบอล
ครับ
เอาเป็น อืมมันระเบิดทิ้งแล้วนี่อ๋อยังนี่ว่า
ยังยังไม่ทันยังไม่ทันผ่านเดือนเลยใจทิ้งแล้วเหรอ
อ่า ไม่ตีหรอก
อ๋อ อ๋อยังไม่ถอดไม่ถอด
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็หายไป
เออไม้หนึ่งระเบิด
เออ อืม อ่าจริงๆกันไปเรื่อยๆอ่าถืออ่าตัด
โอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
แล้วนะขอคำนวณก่อน
ได้ครับ
คำนวณก่อนนะ
ครับ
วางฟิเซอร์ครับ
อืม พีเซอร์
มัสตาร์ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังยัง
ทิ้งฟิเซอร์ก่อน
ใช้พีเตอร์ก่อน
อ่าฟิเซอร์อ่าทิ้งปึ๊บ
อ่า
ตัวหนึ่ง
แต่แล้วรีบไปไหน
ปั๊บ อ่าโอเค
คุณรีบไปไหนเนี่ย
ฟิตบอล ฟิตบอลหาเป็น อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม นี่
อืมเฮ้ยเปิดดิ้นเลยเหรอ นี่เราใส่ไปเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ
นั่งนะนั่งนะไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจ
เอา เอามาชาโดกลับด้วย
อืม มาใหม่
นี่
อ่า ตัดหน่อย
ไม่ต่อ
นี่ ลืมบอกเลยฟิเซอร์ความสามารถสร้างใหม่
อ่าสองจุดหนึ่ง
อ่าทิ้งอ่ามาสตาร์ด
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยบ้าบอ
มา
หมีเต็มสนามเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เอเดียมเปล่า เอเดียมมีสลับมีอะไรเปล่า
ไม่มีว่ะ นี่แน่
ไว้
อืม
เต็มสนามเลย เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่บูจี้ได้นี่อดิสเลย
<laughs> เตาย่างไก่ของฉัน ถูกมาชาโดกินไปแล้วอ้าวปล่อยด้วยเหรอจั่ว
ผ่านเลยครับ ปล่อยเลยไม่ตีดิสทิ้ง
ก่อนนะ เออว่ะลืม จี้ไปก่อน
เออ
ว่าตัด
เอ้ย หมึกน้อยคอยรัก
ผิดพลาด เอ๊ะเล่นยากจังวะหนี
อ่า เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
ทำ ทำไมไม่มีอีกสักสิบแต้มวะไม่เข้าใจ
วิทาลิตี้ไง
ไม่ได้ใส่
ว้า
แย่ หมึก
อ่า อะไร โคนี่หรือเปล่าว่าโดนพัดแน่เลย
ไม่มีใครก็ใส่พัดกัน
โอ้โหไม่เชื่อหรอก
เออไม่ใส่
เฮ้ย
ไหนมือมีกี่ใบ
มีสาม
ดูดอกหน่อยสิ
ดอกเยอะเลยนี่เพียบ
ไปเยอะนี่หยิบไก่ก็ได้
เฮ้ยโหมันบูจี้เลยนี่หว่า
ตีครึ่งเดียว จะยัดไปเลย
อืม
ยัดไปดิ
อืมปลาชะโหม
ตัวหนึ่ง
อ่า
เออ ใช้ท่าวงล้อไฟถอดสองตัว
เออ
ต้องมีวิทาลิตี้จริงๆอ่ะ
ตึ๊บ อืมแป๊บนึงนะ อืมวางออปชั่นก่อน
ครับ
คำสั่งบอส
อุ้ยโคแบทเฉย อารมณ์ไหนเนี่ย อ๋อตีครึ่งเดียว
ออปตันครับ
น้องน่าจะหายไปเลย ดูอีกทรงแล้วน้องน่าจะหายไปเลย
นี่
เฮ้ยสเตเดียมผิวไหวของสายน้ำอ๋อผมรู้แล้ว
ไปแล้ว
ผมเริ่มรู้แล้ว
สลับ
เข้าใจแล้ว
เปี้ยง
ตาย
ร้อยห้าสิบครับ พุ่งชนจากพายุ ถ้าเกิดว่ามันตีอยู่แล้วสามสิบถ้าขึ้นมาจากเบนซ์มันตีเป็นร้อยห้าสิบตอนนั้นแพ้ธาตุ
ร้อยสิบใช่ โคตรแรงเลยโคตรแรงตีตีตัวแพ้ธาตุโคตรใจร้ายใจร้ายมากเดี๋ยวผมคิดก่อนหยิบอะไรดี
ตึบ ตึบ ใช่
ตัวนี้แหละ
อืม
ถูกครับ อ้าวไม่ต้องหยิบ
เฮ้ย
หมึก
อืม
หาของก่อน ถอดไปแล้วแน่เลยอ่ะ
อยากตีจังเลย
ไม่วางโคแบทหน่อยเหรอ
ไม่วาง เด็กนี้ไม่ใส่
ไม่วางหน่อยอ่ะ
<laughs> ไม่ใส่โคแบท ไม่ใส่เดเดเนะ
ปิดหมดร้านนี้คนปิดหมดเลย
อืม
ไปไดเยเบลสร้อยสามสิบ
เออ
skill บอกว่าเอาจี้อะไรก็ได้ติดสองใบ ติดโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องอย่างละหนึ่งใบ
โอเค
ติดปลากับติด ไก่
อืม อ้าว ใส่ใบนี้นี่ว่า
อะไรอีกอะ
โลตอมโฟน
โอ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ลองโฟนเฉย
โจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นนะ
เฮ้ย
อ่ะตัดน้อย วางบนท็อปเด็ก
เฮ้ย จะจะทำอะไรจะเอาอะไรออกอีก
ฟิเซอร์
ที่สองจุดหนึ่ง
ทิ้งสองจัวหนึ่ง
ใช่แล้ว
โจ๊ะ
โหดูทิ้งแต่ละใบ
พัดโบะ
พันเดียว
อืม
เอ้ยตายเด็ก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 
ไปเด็ก ไม่ลงหรอก
หลอนหลอนหลอนขอโทษ
วิวัฒน์ ยังไม่ได้ติดจี้นะ
yes
แมรี่
มีแมรี่ด้วย
หนึ่ง สองสามสี่
คือไม่ให้ไม่ให้อะไรเลยอะ
ห้า ใช่
ไม่ให้อะไรเลยอะ สอง
แต่ไม่ได้ใช้หมึกนะ
สี่ครับ
ติดจี้ครับ
เฮ้ย
ใช้หมึก
yes
เอานี่มา
yes
วาง
แล้วหมีผมยังไม่ได้เล่นเลย
อย่าเรียกไอหมีเรียกน้องหมี
หมี
<laughs>
หมีที่ครูแวดผมแพ้ท่าดี
อืม อ่ะ
สองตัว
คิดก่อน บึ้มคู่นี้เลย
อ้าวมาแล้ว ไอ้ครูแบทอีกตัวปะเนี่ย ตัวนะ
อืม
มาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวนะ คิดก่อน อ่าสื่อสารโปเกมอน
อืม
เล่นไงวะเนี่ย
ฮ่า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 
ไม่มีของจัวอ๋อมีมีตัวนู้นนี่หว่า มีใหญ่ เก็บนี้ไป
อืม
ขึ้นมือ
อืม
เนียส
เฮ้ย
แล้วก็ เนียส
อืม
ทิ้งนะ
อืม
อ่ะ โอโรท็อกจัวสอง
ครับ
ไม่นะกูไม่น่าทิ้งจีเลย ไม่นะ
<laughs> ไม่น่าทิ้งจีเลย ก็ตีดูดจิตติดได้นี่
นะโอเคดูดูจิตก็ได้ดูจิตโอ้
ดูดติด
ดูติดเออ
พูดจาไม่เคยถอก
ดูจิตทุก
โอเค
อะไรครับเนี่ย
อืม
เอาบอสมา
เฮ้ย
อยากเล่นไพ่บ้างขอ
อืม
เอาไปไดเบส
อ้าวแตก
นี่มาติดเหมือนเดิมกูมีตัวเดียวอีก
อืม
โอ้ย
ใจร้าย
ทำไมไม่เป็นมัตเตอร์วะ
ก็เทิร์นชัว
สามไพ่นะเอ้ยสองไพ่สองไพ่สองไพ่
ได้
เกือบแล้ว
เอ่อ
ไม่น่าทิ้งที่เลยโอ้เว้ย
ติดป้าเลยทิ้งหมดเลย
โอ้โหจริงอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหาใบเดียว
มาไหม
มา
อ๋อ
แล้วนะ
อ๋อ
ติดสโคป มึก
อุ้ยตายแล้วมั้งเนี่ย
ติดจี้ ใช่
ใช่ตายแล้ว
อืมแล้วก็หนี
ไม่
ยิงตุ้มตุ้ม
รู้ไหมอะไร พัดติดไพ่
อ่า <laughs> โอเคผมอธิบายก่อนก็คืออ่าที่ตีโกรทอกตายเพราะว่า
มีลิง
อ่าเจ้าตัวนี้มันตีร้อยยี่สิบใส่สองตัวถูกไหม
ใช่ yes
ถ้าเกิดว่าติดสโคปเป็นร้อยห้า
ใช่
และลิงเจ้าเนี่ยมันบอกว่าถ้าตี V กับ จี เอ็กซ์ อ่ะข้างหลังอ่ะบวกอีกสามสิบเป็นร้อยแปด
จะบวกอีกสามสิบ โคตรแรง
พอดีเลย
ใช่ผมก็มี
สองตัวตาย
ผมก็มีแต่ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกอ่ะยังไม่ทันเลย
<laughs> อืมโอเค
โอ้จะพัดจี้ตั้งแต่เธอนั้นแล้วแบบเฮ้ยติดไฟ
เออ คิดแล้วแหละว่าโดนพัดแน่เลย
เออ มาติดไพ่เอาแบบเออไม่เป็นไรเอาหมีเล็กก็ได้แบบติดไพ่
เออ
โอเคโอเคตอนแรกกระแตแล้ว
เออ
ไม่มีอะไรให้หน้าขุดเลยก็เลยโอเค
<laughs> deck เนี้ยเป็น deck ที่ไม่มีโคแบทไม่มีเลยนี้แต่อาศัยอาศัยแบบเขาเรียกอะไร
ใช่ซึ่งดีแล้ว อ่า
อ่าหลายๆใบผสมผสานกันก็คืออย่างที่พี่หนึ่งเห็นอย่างที่เห็นอ่ะพี่หนึ่งจะใส่โรตอมโฟน
ใช่ อืม
ใส่ฟรีเซอร์
ใช่
ก็คือโรตอมโฟนเนี่ย
เรียงเนาะ
อ่าเรียง top deck ก่อนแล้วฟรีเซอร์หยิบมา
ใช่
ก็คือไม่ไม่แทบจะโอกาสค้างมือน้อยมาก
yes
อืมแค่นี้ก็พอแล้
เมื่อกี้ผมก็ไม่ค้างถ้าผมไม่ทิ้งจี้อ่ะ
ว <laughs>
คนเราออกโจทย์ได้เวลเดอร์แบบ อะไรวะ
โอเคนิดเดียวนิดเดียว
เออ
โอเคครับเป็นไงบ้างเล่นการ์ดโปเกมอนสนุกมากถ้าเกิดใครอยากเล่นช่วงนี้ก็
เลย ใช่
สามารถหาไปเล่นได้ใน Discord แล้วกันเออเพราะเรายังไม่สามารถที่จะไปนั่งร้านการ์ดได้ก็จะมี
yes ใช่
Discord ของอ่า eSport Thai League ของอ่า Team V แล้วก็มีของ Up to Gu เอง
ใช่มีเยอะมากตอนเนี้ย
ใช่ก็สามารถเข้าไปหาเล่นได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม
ครับ
สำหรับในคลิปหน้าพวกเราจะทำอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมเลยสำหรับใครที่อยากเล่นการ์ดโปเกมอนอย่างพวกเราก็หาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไป มีหมดเลยเงี้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ก็โอ้โหมันเยอะมากอ่ะ
ใช่ เยอะมากเยอะมากมากมาก
เออ ยกเว้นว่าร้านไหนเขาจะสปอนอ่ะก็อาจจะทิ้งเออก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เออ
อ่า อ่า แปะไว้ใหญ่
เออใหญ่ๆเลยบึ้มทึมอ่ะ
ใช่
แบบบึ้มบึ้มอ่ะคือเรือ
อ่า แปะทุกเม้นด้วย
เออไปดูเมนอ่ะ
เขามาเม้นเราแปะลิงก์ไว้ก่อนเวลาเขาเม้นเราแปะลิงก์ไว้ก่อน
เออใช่ อ่าแน่นอนใครมาเข้ามาสปอนเซอร์เราก็ได้นะ <laughs> ไม่ค่อยขายของเลยโอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมมาสปอนเซอร์นะ
เออ
แกบแล้วช่วงนี้แกบ
ใช่เหงา
แกบโอ้โหดูกระป๋องข้างหลังไม่น่า